เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับผมนะมาเขาเรียกว่าเจาะนะครับเขาเรียกว่าเป็นแผ่นนะครับที่กำแพงนะเพจตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นตัวแท่นที่เราจะทำการยึดนะตัวพัดลมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีการก็คือว่านะครับเเราจะต้องเอาไป mark หรือเขาเรียกว่าวัดก่อนนะนะครับว่าเราจะเอาระดับขนาดไหนนะครับเพราะว่าต้องดูด้วยนะว่าการทรายนะครับการสูงเกินก็มีผลด้วยนะครับอ่ะเพราะนั้นเดี๋ยวอันดับแรกนะครับเราก็เอาแผ่นนะครับมา mark จุดเพื่อเราจะทำการยึดนะครับหรือเจาะยึดนั่นเองนะ นะครับสมมุติว่าเราได้ระดับประมาณนี้แล้วกันเนาะ mark ไว้นะครับมันมีอยู่ด้วยกันสามจุดนะท่านครับ โอเคสมมุติว่าได้ละ นะครับทีนี้เราก็จะเจาะนะนะครับเจาะก็จะเสียงดังนิดนึง เราจะใช้สว่านนะครับก็คือตัวนี้นะครับหัวตัวนี้เนี่ยนะครับก็คือเป็นหัวเจาะผนังนะครับตัวสว่านเนี่ยมันก็จะมีแล้วแต่ว่ามันเป็นแบบไหนนะครับสว่านบางรุ่นเนี่ยก็คือทำการเจาะได้อย่างเดียวนะแต่ว่าเจาะหมายว่าเจาะเหล็กเจาะไม้ได้แต่ว่าเจาะปูนไม่ได้นะครับแต่ว่าอันนี้เราจะต้องเลือกเป็นแบบนะฮะเขาเรียกว่าเจาะปูนก่อนนะครับ อ่าโอเคนะครับหัวนี้นะครับก็จะต้องให้มันตรงกับนะเขาเรียกว่าไซส์หรือขนาดนะครับที่มันเป็นอันนี้เขาเรียกว่าเป็นฮุกนะฮะอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะให้มันยึดอยู่นะครับอีกตัวหนึ่งสำคัญนะฮะก็คือ เขาเรียกว่าตัวดูดฝุ่นนะฮะอ่าดูดฝุ่นมาหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาเราเจาะรูเนี่ยนะครับก็จะเอาไอ้ตัวนี้นะครับดูดนะครับเข้าไปเพื่อให้มันไม่เลอะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวเอาตัวดูดฝุ่นมาใกล้ๆตรงนี้เลยอ่า โอเค อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเจาะเลยนะครับ โอเคนะครับก็เจาะรูเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็จะ เอาตัวฮุกนะครับ อ่า
ไม่เลอะเลย
นะครับเราก็จะมีฮุกนะครับสามตัวนะ โอเคก็ใส่เข้าไปเลยครับตามรูที่เราเจาะนะครับ อ่า โอเคนะครับเมื่อเราตอกไปเรียบร้อยเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวเราอาจจะเก็บนะเขาเรียกว่าตัวฮุกนะครับให้มันเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะนิดเดียว เพื่อให้มันเสมอกับตัวผิวผนังนะครับ เออ มานี้ อ่ะเรียบร้อย ตอกนิดนึง โอเคนะครับ เมื่อเรานะครับเจาะแล้วก็ติดฮุกเรียบร้อยเนี่ยนะครับมันก็จะมีแผ่นเพจนะครับแล้วก็ ก็จะมีน็อตนะครับก็เราก็ใส่นะครับน็อตไป โอเค ตามรูที่เราเจาะเลยนะ อัดไปได้เลย
นะนะนะ
จุดตรงนี้ก็สำคัญนะเพราะว่าถ้า ถ้าเรา มาร์กรูไม่ตรงเนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้การเจาะแล้วก็ยึดสกรูเนี่ยนะฮะมันก็จะ ลำบากนะฮะเรียบร้อยแข็งแรงนะฮะ โอเคนะครับก็ อัดไปให้แน่นเลยนะฮะอัดไปให้แน่นเลยตึงมือเลยเพราะว่าตัวเนี้ยเวลาเราใส่พัดลมเนี่ยนะมันจะได้เกาะแน่นขึ้นนะ อ่ะอย่างเงี้ยครับนะ แน่นตึ๊บนะครับก็ นี่คือเป็นจุดสำคัญนะสามจุดนะครับก็อัดให้แน่นเลยครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราเอาพัดลมนะนะครับ นะตรงนี้นะครับที่เรา ตรงนี้เห็นไหม นะครับ นี่ฮะจุดนี้ฮะที่เราจะเอาไปใส่นะครับเดี๋ยวซูมมาใกล้ตรงนี้นะตอนที่เราใส่นะครับ ก็เอาใส่ไปนะครับดูแผ่นตรงเพจดีนะฮะ ปึ๊บเนี่ยเห็นไหม ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็จัดให้มันตรงทีนึง นะครับอ่า โอเค ประมาณนี้ อ่ะเมื่อเราทำการนะครับ วางล็อกเรียบร้อยนะครับก็เหมือนเดิมนะตัวใบพัด อ่านี่ฮะ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ดูเดือยมันด้วยนะนะครับ อ่าประมาณนี้ แล้วก็หมุนตัวนี้นะครับก็คือทวนเข็มนะ นะครับฝาข้างนอกจะเป็นแบบทวนเข็ม โอเค อ่ะประมาณนี้ โอเค ให้ตึงมือครับแล้วก็ฝา ครอบด้านนอกนะครับอันนี้สำคัญนะ นะครับ อ่าก็จะมีจริงๆเขาทำล็อกไว้แล้วนะครับเราแค่เอาไปใส่ โอเค ดูอีกทีหนึ่งนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวลองดู เสียบปลั๊กนะครับเออนี่นะครับ อ่า โอเคประมาณนี้นะครับ โอเค โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาประกอบนะครับในส่วนของตัว พัดลมกันนะครับเวลาเราซื้อมาเนี่ยนะเวลาเราแกะกล่องนะฮะนะครับตัวนี้แกะกล่องแล้วก็ยกตัวนี้ออกมาถูกไหมมันก็จะมีตัวเครื่องนะครับซึ่งก็จะเป็นเครื่องตัวมอเตอร์คือตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแท่นนะฮะที่ที่เราจะต้องเอาไปยึดกับผนังนะครับมันจะมีเพจยึดตรงนี้อยู่ทีนึงเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาทำการประกอบนะครับตัว ตัวตัวโครงตรงนี้กับใบพัดตัวนี้กันนะนะครับ อ่าตัวนี้นะก็จะมีนะครับตัวฝาเนาะนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวใบพัดนะนะครับที่ที่ติดให้อันนี้เป็นสิบแปดนิ้วนะความนะครับหน้าใบพัดโต โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวนะครับตะแกรงนะทั้งคือตะแกรงเนี่ยมันก็จะมีตะแกรงที่อยู่ด้านในนะครับแล้วก็ตะแกรงปิดด้านนอกนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวเพจที่เราบอกว่าเราจะเอาไปติดผนังนะครับก็คือไปยึดติดนะฮะคือตัวนี้นะครับ อ่านี่ครับนี่ที่เราจะไปเจาะผนังนะครับแล้วก็นะครับยึดนะนะครับเจาะสามรูแล้วก็ไปยึดแล้วไปติดผนังแล้วก็เดี๋ยวเอาตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับเนี่ยเอาไปคล้องใส่อย่างนี้ โอเคครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาประกอบใบพัดกันก่อน ครับก็เดี๋ยวเราเริ่มจากในส่วนของนะตะแกรงด้านในนะก็คือตัวนี้นะครับมันจะมีเดือยตรงนี้อยู่นะให้เราสังเกตนะครับถ้าข้างบนนะครับถูกไหมก็จะเป็นสองนะครับเราก็หมุนนี้ นะครับดูสังเกตรูมัน ก็ใส่ไปนี้ปกติเลยนะนี่เห็นไหม นะมันมีสองรูนะครับข้างบนสองรูข้างล่างหนึ่งรูก็ใส่นะครับอันนี้เป็นตะแกรงข้างหลังนะครับฝาข้างหลังแล้วก็ตัวล็อกตัวนี้ ใส่เข้าไปเลย หมุนนะครับหมุนให้แน่นเลยนะครับ นี่ ปึ๊บ อ่ะตึงมือตึงมือนะครับเวลาเราหมุนให้มันแน่นคือหมุนแบบตามเข็มนาฬิกานะถ้าถอดก็หมุนทวนเข็มออกมานะครับเสร็จปุ๊บ ใบพัด ตัวนี้นะครับซึ่งสังเกตนะฮะเห็นไหมมันจะมีตัวร่องของมันอยู่นะครับตรงนี้ก็จะมีเดือยนะครับซึ่งเป็นตัวผู้อยู่นะตัวนี้ตัวเมียเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ สังเกตให้มันตรงเดือยด้วยนะนะครับ นะนี่เรียบร้อย นะครับแล้วก็มีฝา นะครับนะนะครับก็คือฝาตัวนี้ประกบใส่เข้าไปอีกทีนึงนะ อ่าอันนี้คือหมุนเข้าไปก็คือหมุนทวนเข็มนะนะครับฝาครอบนี้ก็ตึงมือหน่อย ปึ๊บ อ่าโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตะแกรงเอานี้ไปเก็บตะแกรงนอก นะก็ใส่ นะครับวิธีการใส่จริงๆอย่าเพิ่งใส่ก็ได้นะเดี๋ยวเราเอายกใส่นะครับอ่ะ